พี่บ้า
อืม
ไปยังพุ่นไปหาเพื่อน เพื่อนผู้เฒ่าแม่หุ่นผู้เฒ่าแม่ตีหัวเด้อ
อืม
ผีหลอกเด้อ
มึงไปโกรธไพ่มาวะสัน เห็นในอีนางตาเคียนลงดึกมึงไปโกรธไพ่มาวะสัน ไพ่หายมึงมาหวาย ไม่ดูม่วงนะ ปาดมันดูม่วงนะปาดทั้งกาบมัน ทั้งกาบ ปาดแล้วทั้งกาบมันมา เพชรเพชรเพชร มอนเชียงเลยก็ละ โอ้ยมันไม่ตัดเล็บไม่ได้ค่ะมันเล็บดำเลย
มึงโกรธไปมาบอกอี
อืม
มาเอาหนาโกรธสิกูกูตีหัวมึงเด้อ
ว้าย
อย่ามาเอาหนาโกรธสิกูเด้อ ตีแหละ ตีบ่าบ่ที่นี่เอาเกิบแกงอยู่เลยดูสิ
เก่งมาได้แม่
มาตี
เก่งมาได้แม่
อย่าเหตุกับการลูก
เก่งมาได้แม่
อีอย่าเหตุเจ้าบ่ได้แพ้บ่ได้มันเหตุนะ เป็นเจ็บโตซื่อๆ
น้อยก็ให้จังหน่อย
อืม
จังหน่อยมึงเลี้ยงกูตั้งไงมาโกรธสิกู
อืม
ใหญ่มากมึงก็เลี้ยงอีก
อืม มันเสียงลงหน่อยก็เฮ้ย เต้มันลงให้ติ้วหน่อยกว่าติ้วสิพังเต้ว่าวนี่
เอ๊ะ
มันเสียงโทรศัพท์ลงดูติ้วสิพังเต้ว่าวกับอีนี่
หากินน้ำฝา
แต่ยังหน่อยมึงเลี้ยงกูจนใหญ่ว่าสัตว์ โอ้ย
มันมีสอง
ขึ้นไปเทิงพูดจังว่าว ขึ้นไปเทิงจังถามขึ้นไปเทิงจังถาม ป้าโถ คือพากันนอนเอาลูกไอ้เล่อยู่นี่
แล้วไม่มอน
ฮะบ่มีหมอน
หมอนสามอันมา หมอนไม่เลยสามอัน
ให้น้องเลยนะมุก ลาเล่นยังลูก ฮะ ลาเล่นยัง
ไหนตะปูเป็นไงงง
ลาเล่นตะปูป่ะลูก
ตะปูเหม็น ตะปู อยากดี ได้กระปู
โอ้ยมือนี่แหงตาแดงแห้งพี่น้อง
กระปู บ่แม่นกระปู อุ้ย
เมื่อละ
กระป
โอ้
ู
ตานะ เป็นตุ่มเป็นฝีขึ้น
อืม หนึ่ง
จับไปเยอะ มันจีหักกันนะลูกลูกกัน
เอ้ย อืม อืมอืมอืม อืม
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่า ยูกิเอาแต่ใจเพิ่นนะเฮายังบ่รู้จักดอกพี่น้องเอ้ยว่าเอาแต่ใจหรือบ่เอาแต่ใจเนาะมันก็ตามประสาเด็กน้อยหั้นแหละ บ่สมพอให้ก็ให้เฮ็ดอะไรซั่นน่ะเนาะเด็กน้อยยังเว้าบ่รู้เรื่อง คือแน่แล้วนี่ย่างไปงุบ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 เฮาเอิ้นลบมาลบมาก็บ่ลบนี่นะ ก็สิว่าเอาแต่ใจอีกแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็ <laughs> ลบลบก็บ่ลบบ่ได้ถือหูมาเกิดนำเฮ็ดอะไรซั่นน่ะ ถือมาก้นก็บ่ได้ถือ ถือแต่มือ กับตา อย่าเฮ็ดของเขาเฒ่าขายเอาเงิน ห้วย
มันออกไม่อย่างไรอ่ะ
สมาดื้อแท้
ไม่ออกไป
คนนี่เฮ้ย
ออกไปทางไหนสิ
บ่เฮ็ดนะลูกบ่เฮ็ดนะไปแล้วเด้บ่ เต่งๆไปแล้วบ่
คิ้วนี่ออกไปทางซ้ายกู คิ้วออกไปทางไหน
ผิวออกไปทางพุ่นแหล้ว
จังหัวก็บ่เห็น
กี่อย่าไปไล่อีจ่อยนะกี่มันบ่ให้มึงจับดอก ตาก็บวมขึ้นบวมขึ้นแล้วสิแตกแล้ว ผมน้องแล้วบ่รู้บ่ ช้างเอ้ยช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เวีย
ตาสิแตกแล้วพี่น้องเอ้ยตาเพิ่นเป็นหัวขาวอุล้วนแม่นยังอีกบ่ไอ้น่ะโอ้ยมันผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งก็ปวดประสาทเด้
เวีย
อ่ะลองเพลงให้ป้าลุงฟังดูเพลงโยงเฮียนนะ
มองนำ
ไปนำน้องหน่อยแม่ไว้
เอาพ่อที่เกลือ แม่ก็เด้อ
มา แม่เต้เพิ่นสิไปเฮ็ดโรงทานอยู่บ้านนั่นย่าเพิ่น ยายเขียวก็สิไปอัน ยายเขียวก็สิไปอัน ย่อยก ยกยอดเสาผ้าอยู่บุญบรรณบ่อเนาะพี่น้อง ที่นี่บุ้ยไปเอาอาเต้ แม่อาเต้ก็เลยให้เอามาอยู่นำเฮาซะก่อนซ้ำเพิ่นมาแต่ปักซอง เดี๋ยวเพิ่นจะสิมาเอาลงไปบ้านย่าเพิ่น มักถึงกับงัวตัวนี้นะ ที่แต่มันก็บ่เฮ็ดกับเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย งิ้วไอ้น่ะพี่น้องเอ้ยงิ้วเฮาสิเตรียมมันเอาเมื่อให้พ่อแม่เฮาอยู่ปักเซ่พุ่นล่ะ จะเราไปกุมกัดกินงัวได้ค่ะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้ธรรมดาเด้อเห็นว่าแนวนี้ก็ดิ เมื่อจับเมื่อลูบแล้วก็กุมกัดกินงัวแล้วบัดนี้ ทั้งหลายเขากินซีนกินปิ้งซีหลอดมันกินสดๆโลดมันเห็ดนะ อืมโอ้ยเหลือใจกินงัวบ่ได้บ่ <laughs> นั่นน่ะก็เข้าไป อืมอืมนั่นโดนแล้ว เสียงปลุกรถอืมนั่นนั่น อืมโอ้ยนั่นอืม อืม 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 อยากรอดไปอืม อืม อืมเฮ็ดมึง สู้ปะมึง ไปจนได้ อืม อืม ไปอืม อืมอ้าวสองบาทแล้ว ถอยอืมบาทที่สามอืมไปแล้ว เอ้า ป้าโถเต็มเต็มเลยขี้ผุนคูโคอบหล่น โดนยังไงนะ ป้าลูกข่อยโดนนี่ตึงขี้ผุนคูโคอบหล่น ตัวไผตัวมันเด้อ เขาได้ต้องออกได้ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเข้าไป เด้อพี่น้อง ไปเขาคอกไก่แล้วเนาะ คอกไก่อันนี้นะ โอ้ย บ่สอดแล้วมันแหลนเอามันบ่ได้ย่าง ถ้าดึงขึ้นมากระหนังโลด